สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเชื่อม iPad นะครับสำหรับครูที่จะใช้สอนนะครับเผื่อภาวะโควิดยังไม่หยุดนะครับเผื่อต้องสอนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับ เบื้องต้นนะครับ ทุกคนโหลด Lonely Screen มานะครับ โปรแกรม Lonely Screen มานะครับ แล้วก็ OBS มานะครับ แล้วก็เข้าไปที่เพิ่มนะครับนะครับ เพิ่มตรงนี้ เพิ่มแล้วก็กดไปที่ Windows Video Capture นะครับ ก็จะเห็นหน้ากล้องของเรา และก็ และก็เอ่อ Windows Capture นะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เปิด Lonely Screen นะครับเบื้องต้นนะครับ จากนั้นเราจะใช้ iPad สอนนะครับ นี่คือ iPad ผมนะครับ นี่คือ iPad นะครับ นี่คือผมกำลังถือ iPad iPad ไม่ต้องโหลดอะไรอะไรเลยนะครับ ก็ไปกดที่ตรงนี้ครับ เลื่อนลงมาครับ แล้วก็ดูที่คำว่าการสะท้อนหน้าจอครับ แล้วกดครับ แล้วก็ไปกดที่ Lonely Screen ครับ จบแล้วครับ เห็นไหมครับ หน้าจอเราก็จะไปปรากฏที่ OBS เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ จะเหมือนกันเลยนะครับ เราก็เบื้องต้นผมก็ใช้สอนนะครับ เราปรับหน้าจอไปเลย ปรับหน้าจอการสอน เราจะเอาจออยู่ตรงไหนก็ว่าไปนะครับนี่ครับย่อลงนะครับ จากนั้นอาจารย์อาจารย์นะครับ หรือคุณครูนะครับ ถ้าอยากสอนนะครับทำคลิปก็เตรียมเนื้อหาซ้อมสอนพูดคนเดียวก่อนนะครับ พูดไปคนเดียวอ่าอย่างเช่นผมจะพูดว่าจะสอนเรื่อง โอ เน็ต นะครับ โอ เน็ต นักเรียนนะครับผมก็เติมมานะครับนะครับ เนื้อหา โอ เน็ต ผมก็พูดแล้วก็เขียนไปนี่คือนี่คือเอ่อใช้ iPad เลยนะครับ iPad ไม่ต้องต่ออะไรเลยนะครับ ใช้โปรแกรม Lonely Screen นะครับ เชื่อมกับการสะท้อนหน้าจอเห็นไหมครับ ผมก็พูดไปพูดไปนะครับ ถ้าอาจารย์จะอัดเสียงนะครับ ก็เริ่มกดบันทึกตรงนี้นะครับ กดบันทึก กดบันทึกนะครับ แล้วก็พูดไปครับ แล้วก็ถ้าสอนเสร็จแล้วก็หยุดนะครับ หรือถ้าเนี่ยเบื้องต้นผมจะเริ่มเริ่มสตรีมมิ่งนะครับ ถ้าต้องการสอนสดๆออนไลน์ก็คือเริ่มสตรีมมิ่งนะครับ แต่ก็ยังไม่ชำนาญนะครับ เอาแค่เบื้องต้นครับสำหรับใช้ iPad ในการสอนครับ เราก็จะเห็นนะครับ ก็จะพูดไปนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ มือใหม่ครับนะครับ คุณครูอย่าหยุดนะครับ อย่าหยุดนิ่งนะครับ เราลองฝึกกับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ อันนี้แค่แนะนำนะครับ บ๊ายบาย